Cyber Security หรือความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์ คือกระบวนการหรือการกระทำทั้งหมด เพื่อให้องค์กรปราศจากความเสี่ยง และความเสียหายที่มีผลต่อความปลอดภัยของข้อมูลข่าวสารในทุกรูปแบบ รวมถึงการระวัง การป้องกันต่ออาชญากรรม การโจมตี การทำลาย การโจรกรรม การลงทุนกับระบบ Cyber Security เป็นสิ่งที่คุ้มค่าและมีความสำคัญมาก เพราะเป็นการปกป้องโครงสร้างพื้นฐานให้กับองค์กร ทำให้ระบบขององค์กรมีความปลอดภัยและมีความเป็นส่วนตัว งานด้าน Cyber Security ติดอันดับหนึ่งในสิบอาชีพที่ตลาดต้องการตัวเป็นอย่างมากในยุคปัจจุบัน และเป็นสายอาชีพที่มีการเติบโตอย่างต่อเนื่อง เพราะโลกในปัจจุบันเป็นยุคของดิจิทัลที่มีการใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์กันอย่างกว้างขวาง องค์กรต่างๆ จึงได้ให้ความสำคัญกับความปลอดภัยทางด้านไซเบอร์เหล่านี้กันเป็นอย่างมากในยุคปัจจุบัน ด้วยเหตุผลเหล่านี้ส่งผลให้อัตรารายได้ของสายอาชีพนี้สูงกว่างานเทคโนโลยีทางด้านอื่นๆกว่าเท่าตัว เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันดีกว่าว่าเรียนจบสาขานี้มาเขาทำอาชีพอะไรกันบ้าง
It might seem crazy what I'm about to say. Sunshine, she's here. You can take a break. I'm a hot air balloon that could go to space.